วัดมหาธาตุเป็นที่ประดิษฐานพระบรมธาตุใจกลางพระนคร มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของกรุงศรีอยุธยา ได้รับการดูแลมาตลอดจนจวบจนถูกทำลายและถูกทิ้งร้างลงหลังเสียกรุงครั้งที่สอง และนี่คือเศียรพระพุทธรูปในต้นโพนะคะ เป็นไฮไลท์ของวัดเลยค่ะ เดินต่อมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราเจอกับกระเบียงคดนะคะ ระเบียงคดก็คือระเบียงทางเดิน ล้อมรอบบริเวณพุทธาวาส ที่มีเจดีย์พระอุโบสถหรือพระมหาวิหารเป็นศูนย์กลาง และนี่คือพระปางประธาน ก่อสร้างด้วยศิลาแลงและอิฐ ปัจจุบันเหลือเพียงส่วนฐานเท่านั้นนะคะ ในเอกสารพงศาวดารบอกไว้ว่า ในรัชสมัยพระเจ้าปราสาททอง ได้มีการบูรณะปรับปรุงพระปรางนี้ พระปรางนี้ยังคงความสมบูรณ์อยู่มาก จนมาในสมัยรัชกาลที่หก พระปรางนี้ได้พังทลายลงมา เป็นดังที่เราเห็นสภาพในปัจจุบันนี้